ก็สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ชื่อพี่ภูมินะ วันนี้พี่จะมาสอน เรื่องแรงและการเคลื่อนที่ในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือ มี แรงอีก2ชนิดที่เรายังไม่เรียนกันก็คือแรงตึงเชือกกับแรงสปริงนั่นเอง โอเคเรามาเริ่มที่แรงตึงเชือกกันก่อนนะครับ แรงตึงเชือกเนี่ย เป็น แรงที่อยู่ในเชือกตามชื่อมันเลย แล้วก็แรงตึงเชือกเนี่ยถ้าน้องนึกภาพไม่ออกนะน้องนึกภาพถึง เพดานที่มีเชือกแขวนอยู่แล้วก็มีมวลห้อยอยู่ คราวนี้เนี่ยทำไมมวลมันถึงไม่ตกลงมาก็เพราะว่ามีเชือกดึงไว้อยู่ถูกไหมมวลเนี่ยมันมีแรง mg ดึงออกมาใช่ไหมเป็นแรงเป็นน้ำหนักของมวล ที่ว่าโลกจะดึงดูด ลงสู่ทิศ ลงสู่พื้นโลกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่าที่มันไม่ตกลงมาเนี่ยเพราะว่ามีเชือกดึงไว้อยู่ใช่ไหมนั่นแหละก็คือเชือกเนี่ยมีแรงตึงเชือกหรือว่าแรง T ที่ว่าเขาใช้เป็นสัญลักษณ์อยู่ตลอดเนาะ ก็แรงตึงเชือกสัญลักษณ์คือตัว T ตัวนี้ แล้วก็ แรงตึงเชือกนะก็จะมีอย่างหนึ่งที่ คิดว่าเป็น common sense แหละก็คือแรงตึงเชือกเนี่ยเป็น มีได้แค่แรงดึงเท่านั้นเพราะถ้าเกิดว่าเราผลักเชือก นึกภาพเราผลักเชือกเชือกที่ดึงตึงอยู่แล้วผลักเชือกมันก็คงจะหย่อนใช่ไหมแล้วมันก็จะไม่เกิดแรงอะไรสักเท่าไหร่ ใช่เพราะฉะนั้นแรงตึงเชือกเนี่ยจะมีแค่ดึงเท่านั้นเนาะ โอเคแล้วก็แรงตึงเชือกเนี่ย ในทุกส่วนของเชือกนะถ้าเกิดว่าเราเอาเชือกมาเนี่ยแล้วเราลองดึงเนี่ยดึงฝั่งหนึ่งเนี่ยผลก็จะ apply ผลก็จะ ไปถูกกระทำทั้งเชือกเลยก็คือดึงฝั่งหนึ่งทีอีกฝั่งหนึ่งก็จะทีด้วย อาจจะยังนึกภาพไม่ออกประมาณว่ามันมี คนสองคน ดึงเชือกกันใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคนนี้เนี่ย ดึงด้วยแรง50 นิวตันคนนี้ก็จะได้รับผลของแรงด้วยเท่ากับ50 นิวตันด้วย โอเคเนาะ ต่อไป แรงสปริง แรงสปริงเนี่ย ก็เป็นตามชื่อเลยก็คือเป็นแรงที่เกิดจากสปริง สปริงถ้าน้องๆนึกถึงภาพสปริงเนี่ยก็คือ มันจะช่วยทำให้ แบบถ้าเกิดว่าเราดึงสปริงออกมันก็จะพยายามหดลงใช่ไหมถ้าเรากดสปริงเข้ามันก็จะพยายามดึงออกเพราะงั้นก็คือมันพยายามจะกลับไปสู่ระยะธรรมชาติของมัน ซึ่ง ฮุกได้กล่าวไว้นะครับเป็นคนที่ชื่อว่าฮุกนะเขาบอกว่าเป็นกฎของฮุกฮุกเนี่ยบอกไว้ว่า แรงสปริงเนี่ย จะแปรผัน ตามลบของระยะหดจากสปริงจากความยาวธรรมชาติอันนี้นะ ระยะหดสปริงจากความยาวธรรมชาติ ซึ่งระยะหดจาก ระยะหดสปริงเนี่ยจากความยาวธรรมชาตินี่ดูยังไง ก็ดูเนี่ยสมมติว่าถ้าพี่ปล่อยสปริงอันนี้เลยนะ ถ้าพี่ปล่อยสปริงอันนี้เนี่ย ให้ มันอยู่นิ่งๆของมันไม่มีใครไปกดอะไรมันนะ สปริงเนี่ยมันจะยาวประมาณเท่านี้ สมมติว่าสปริงยาวประมาณเท่านี้ แล้วปรากฏว่า มีคนไปดันมันชึบ ให้แล้วมีมวลติดอยู่ด้วยนะมีมวลติดอยู่กับสปริงอันนี้ แล้วก็มีคนไปดันมือเอามือมาดันชุบ ป่งป่งอันนี้คือมือเนาะ ดันเข้ามาถึงตรงนี้ คราวนี้เนี่ยสปริงก็เริ่มออกแรงแล้วเนี่ย kx ตรงนี้ก็คือเป็นแรงสปริงเนาะ ก็เริ่มดันมวลออกมาแล้วเพราะว่าสปริงเนี่ยหดเข้าไปใช่ไหม สังเกตก็คือ x เนี่ยเป็นระยะการกระจัดใช่ไหมซึ่งมีทิศไปทางซ้าย แต่ว่า f เนี่ยมีไปทางขวาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเครื่องหมายลบไงเพราะว่าเครื่องหมายลบจากที่ฮุกบอกใช่ไหมว่ามันแปรผันตามลบของระยะการกระจัดที่มันหดเข้าไป ก็เลยกลายว่านี่แหละ แรงสปริงเนี่ยก็จะตรงข้ามกันกับ ระยะหดของสปริง แล้วก็แปรผันตรงตาม แปรผันตรงกันเนาะแล้วเราก็จะมีค่าคงที่การแปรผัน มันก็ขึ้นกันนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือแรงสปริงเพิ่ม ถ้าเกิดว่ายิ่งหดมากแรงสปริงก็ยิ่งมากแค่มันคนละทิศกันเฉยๆ แล้วค่าคงที่เราก็มีค่าคงที่สปริงมาคูณด้วยนะเพราะว่ามันขึ้นกัน ค่าคงที่สปริงเนี่ย มันก็จะพูดถึง ความสามารถในการผลักของสปริง ใช่ถ้าเกิดว่า สปริงมัน ผลักได้เก่งสมมติว่าเราหดนิดเดียวแต่มันออกแรงผลักมากเลยแสดงว่าค่า K มันมากถ้าเกิดว่าเราดึงมากๆแล้วมันก็ดึงกลับมาอีกดึงแบบเราดึงน้อยๆแล้วมันแบบดึงมือเราได้มากเนี่ยแสดงว่าค่า K เนี่ยสูงโอเคเนาะโอเคไปต่อ เอาล่ะ เดี๋ยวน้องจะได้รู้นะว่าทำไมพี่สอน2เรื่องนี้แต่ว่าโอเคเราจะมาขึ้นเรื่องเครื่องกลกันดีกว่าเครื่องกลเนี่ยมันก็คือเครื่องทุ่นแรงนั่นเอง ทุ่นแรง หรือว่าทำให้ชีวิตคนเราง่ายขึ้น อย่างเช่นอะไรอย่างเช่น ตามที่เห็นเลยก็จะมี คานมีรอกมีล้อและเพลา คานก็อย่างเช่นนึกถึงแบบ ไอ้ครีมงัดตะปูอ่ะแบบว่า อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากนะแต่ว่า นึกถึงด้านหลังของค้อนอ่ะที่เอาไว้ดึงตะปูออกมันเราก็งัดขึ้นมาใช่ไหมอันนั้นก็เป็นคานอย่างหนึ่งแต่ว่าง่ายๆเลยก็คือแบบ เราพยายามเอา แบบเคยเห็นรถคันอย่างนี้ไหม รถขนทรายอ่ะ ประมาณเนี้ย รถขนทรายเนี่ยก็เป็นคานอย่างหนึ่ง ใช่ ซึ่งคานเนี่ยก็คือหลักการง่ายๆเลยก็คือจะเป็นโมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน น้องๆได้เรียนโมเมนต์มากับพี่พับแล้วเนาะ พี่ที่เป็นคลิปที่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่ามันทุ่นแรงได้จริงหรือเปล่าทำไมเราออกแรงน้อยลง แล้วก็มีรอกนี่ก็ รอกที่เราจะเรียนกันจะเป็นรอกเบาเนาะถ้าเกิดว่ารอกหนักจะมีระบบที่คิดยากกว่านี้นิดนึง ซึ่งรอกเนี่ย ก็ตามที่เห็นเลยแล้วก็จะมีรอกอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็เส้นสีเหลืองนี้เนาะเส้นตรงนี้ก็จะเป็นเชือกเส้นเดียวกันหมดเลย เชือกเส้นเดียวกันแสดงว่ามีอะไรแสดงว่ามีแรงตึงเชือกที่เท่ากันทั้งเส้นถูกไหมแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราออกแรง F ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมี แรง F แรง T1 เนี่ยก็จะเท่ากับแรง F เลย คราวนี้ ตรง มวล M เนี่ยแทนที่ว่าเราจะออก mg เนี่ยเราก็จะออก เราจะง่ายขึ้นเดี๋ยวจะพี่พิสูจน์ให้ดูทีหลังเนาะ keyword ก็เลยเชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกจะเท่ากัน อันนี้ keyword นี้สามารถใช้แก้ โจทย์รอกได้หมดเลยเนาะว่า โจทย์รอกจะยากแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องยึดไว้เนี่ยยึดเชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกเท่ากันได้เนี่ย ก็จะแก้ได้หมดเลย ต่อไปก็ล้อและเพลา ล้อและเพลาเนี่ยก็หลักการเดียวกันกับคานเลยแต่ว่าก็คือเราจะมีคล้ายๆเป็นแบบเนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ย ก็คือล้อกับเพลานั่นเอง ซึ่งก็จะมีเชือกอยู่ข้างนอกกับเชือกอยู่ข้างในเป็นเชือกล้อมกับ วงที่ใหญ่กว่ากับวงที่เล็กกว่า แล้วเราก็จะออกแรงดึงตรงที่วงใหญ่กว่าแล้วมวลจะถูกแขวนไว้ที่วงที่เล็กกว่า อันนี้เป็นชิ้นเดียวกันเนาะอันนี้มันติดกันเลย สองชิ้นนี้ อ่ะฮะ คราวนี้เนี่ย เราก็ออกแรงน้อยลงเหมือนกันถ้าเราออกแรงดึงอันเนี้ยแทนที่ว่าเราจะดึงเราออกแรงสมมติมวลก้อนเนี้ยน้ำหนักสัก30โลเงี้ยเราออกตรงนี้เราอาจจะออกน้อยกว่า30โลไม่อาจจะก็คือออกน้อยกว่าเลย ซึ่งหลักการก็มีโมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวนเหมือนเดิม เพราะว่ามันเกิดการหมุน โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่ามันทุ่นแรงได้จริงหรือเปล่า พี่สมมุติให้ มวลก้อนนี้เนี่ย น้ำหนัก ไม่มีมวลเท่าไหร่ดีมวล5กิโลแล้วกัน ระยะตรงเนี้ย2เซน เฮ้ย2เมตรตรงนี้3เมตร2เมตร3เมตร เราต้องออกแรงเท่าไหร่ เพื่อให้เราสามารถ ยกของสิ่งนี้ได้พอดีเลยแบบว่าออกแรงโมเมนต์เท่ากันเลยพูดง่ายๆ ถ้าอยากยกสิ่งของนี้ไว้พอดีเราก็ตั้งเลยเนาะ โมเมนต์ตาม เท่ากับโมเมนต์ทวน โมเมนต์คืออะไร แรงคูณระยะใช่ไหม แรงคูณกับ แรงที่ตั้งฉากกับระยะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีแรง เราสมมุติให้มวลตรงนี้อยู่ตรงระยะ2เซนพอดีเนาะ เดี๋ยวพี่เขียน2เซนพอดีก็ตรง นี้ ประมาณตรงนี้ อยู่ที่2เซนพอดีก็5กิโล 5กิโลก็จะเป็น เราก็เอา m คูณ g ใช่ไหม mg แล้วคูณด้วยระยะก็คือ2เซน และอันนี้ก็เป็น f คูณด้วย2เซน3เซน เอ๊ะ โอ้ พี่เขียนสลับกัน เราดูตามกับทวนเป็นไหม ตามเนี่ย สังเกตเนาะ จุดหมุนอยู่งี้ พี่ลืมบอกเลย <laughs> เวลาเรา take moment เราดูที่จุดหมุนก่อนถูกไหม เราก็จุดหมุนเนี่ยอยู่นี้นะ คราวนี้ระยะก็เลยจะเป็นตรงนี้จากตั้งแต่มวลมาถึงตรงจุดหมุนเนี่ยจะเป็น2เมตร แล้วตั้งแต่จากปลายไม้มาถึงจุดหมุนเนี่ยก็เป็น3เมตร คราวนี้เนี่ย F เนี่ยก็จะตามเข็มเนาะ จากที่ดูนี่ตรงนี้คือจุดหมุน ตรงนี้ก็คือแรง ก็จะเป็นตามเข็ม ส่วนตรงนี้ mg ตรงนี้มีแรง mg เนาะ มีแรง mg mg เนี่ยก็จะมีทิศลงมาอย่างนี้ ก็เป็นทวนเข็ม ดูออกเนาะ อ่ะเราก็มาแก้สมการหา F กันเลยดีกว่า พี่ให้ G เป็น 10 แล้วกันเนาะ เป็นค่าประมาณจริงๆ G เป็น 9.8 กว่าๆ ก็5คูณ10คูณ2ก็ได้เป็น5คูณ10คูณ2ได้100หาร3ก็ได้ประมาณ 33.33 นิวตัน สังเกตเนาะ ถ้าเกิดว่าเรายกของสิ่งนี้เพียวๆเลยก็คือยก mg เลยใช่ไหม ถ้าเรายก mg เฉยๆเนี่ย mg ก็จะ 50 นิวตัน ใช่ไหม m 5 g 10 คูณกันก็ได้ 50คราวนี้เราก็จากที่ออกแรง 50 เราออกแรงแค่ 33 มันทุ่นแรงได้จริงเนาะ โอเค ต่อไปก็รอก โอเค พี่ให้มวลเท่าเดิมเลย มวล 5 กิโล 5 กิโล ก็ งั้นเรามาวาด free body diagram ที่มวลก่อนไหม ที่มวลเนี่ย เราก็จะเป็นอย่างนี้ พี่วาด คร่าวๆ มี mg แล้วก็มีแรงเชือก สีขาวก็เป็นเชือกอีกอันหนึ่งเนาะ ที่ต่อจากรอกมาที่ มวล ซึ่ง อันนี้เนี่ยพี่ก็คือจะออกแรง F ให้มันพอดีอยู่นิ่งๆ ให้มันทั้งระบบเนี่ยอยู่นิ่งๆได้พอดี ก็คืออยู่ในระบบที่สมดุลนั่นเอง เพราะฉะนั้น mg เนี่ยก็เท่ากับ T2 ซึ่ง mg เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 50 นิวตันเหมือนเดิมเนาะ ก็คือน้ำหนักของ มวลนั่นเอง เอาล่ะ เรามาวาดที่รอกกันต่อ ที่รอกเนี่ยเราสมมุติให้รอกเนี่ยมีขนาดเป็นจุดเนาะ ถ้าเกิดว่าเราคิดรอกเป็นขนาดรอกมีขนาดเนี่ยมันก็จะซับซ้อนนิดนึง แล้วก็ไม่มีมวลด้วย โอเค งั้นก็ อันนี้คือจุดรอกนะ จุดรอกมีแรง ที่1และที่1สองฝั่ง สังเกต แรงตึงเชือกก็จะมีแรงที่เป็นแรงดึง หมดเลยถูกไหมแล้วก็ ถ้าเกิดว่าสังเกตเราดูที่รอกตรงนี้ มันจะถูกดึงด้วยเชือกฝั่งนี้กับเชือกฝั่งนี้ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นเชือกเดียวกันแต่ว่ามันออกแรงดึงรอกอันนี้ทั้งสองฝั่งเลย งั้น เราก็เลยมีแรง T1 ก็คือเป็นแรงของเชือกเส้นนี้ มีทั้งหมด2ก้อน แล้วก็มีแรงดึงลงแค่แรง T2 อันเดียว เพราะฉะนั้น ระบบนี้อยู่ในระบบสมดุลเหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้น T2 ก็เท่ากับ 2 T1 นะ T1 มี2ก้อนเนาะ งั้น ก็ T2 ก็จะเป็น 50 นิวตันตามนี้เนาะ เอาจากตรงนี้ลงมา T1 ก็ได้เท่ากับ 25 นั่นเอง 25 นิวตัน และ T1 ที่เราออกแรง ดึง ใครเป็นคนออกแรงดึงเชือกเราไงเราเป็นคนออกแรงดึงเชือกใช่ไหมแรง F ตรงนี้ แสดงว่า F เนี่ยก็เท่ากับ25 นิวตันนั่นเอง สังเกต 25 นิวตันน้อยกว่า 50 นิวตันใช่ไหม น้อยกว่า 50 นิวตันซึ่งน้อยกว่า 50 นิวตัน แสดงว่า เราก็ ผ่อนแรงเหมือนกันเราไม่ต้องออกแรง 50 นิวตันเราออกแค่ 25 นิวตันเราก็สามารถดึงมวลนี้ขึ้นได้แล้วอาจจะไม่ขึ้นแต่ว่าแค่แบบ แค่ทำให้ระบบนี้อยู่นิ่งๆได้ถ้าเราออกแรงเพิ่มอีกนิดนึงเราก็ดึงขึ้นได้แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ เพลาใช่ไหม เพลาก็ พี่ให้ระยะตรงนี้เป็น เท่าไหร่ดีเป็น1เซนติเมตรละกัน1เซนติเมตรแล้วก็ระยะตรงนี้ เป็นระยะ4เซนติเมตร แล้วก็จุดหมุนก็จะเป็นตรงกลางเลยเนาะ เป็นจุดศูนย์กลางของทั้งสองวงกลม เพราะฉะนั้นมาเรามาดูที่ m ตามเท่ากับ m ทวน ก็เทคโมเมนต์ที่จุด ตรงกลางเหมือนเดิม ตามเข็มมีอะไรบ้าง ตามเข็มก็มีแรง F ใช่ไหม จุดหมุน F มาทางนี้ F เนาะ ก็คืออันนี้นั่นเอง อันนี้ F แรงคูณระยะ ก็คือจะเป็น F คูณด้วย4 เซน จริงๆแล้วเราอาจจะต้องแปลงหน่วยเป็น SI ให้หมดก่อน SI จากหน่วยระยะของหน่วย SI ก็จะเป็นหน่วยเมตรเนาะ เผื่อน้องๆไม่รู้ ถ้าเกิดว่า แต่ว่าน้องไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่ายังไงแล้วตอนที่เราทำโมเมนต์ตามโมเมนต์ทวนเนี่ย หน่วยของระยะทาง เนี่ยมันจะตัดกันอยู่แล้ว แล้วก็เอา F คูณด้วย4แล้วเราก็เอา mg แรงคูณด้วยระยะ ซึ่งก็คือ1เซน สังเกตเห็นไหม ไม่ว่าหน่วยจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ว่ามันก็จะหารกันพอดี เพราะฉะนั้น mg 50 เหมือนเดิม 50 หารด้วย4เซนติเมตรตัดกันแล้วเนาะเซนติเมตรตัดกันละชึบชึบ F ก็ได้เป็นเท่านี้ ซึ่งมีค่าประมาณ 12.5 นิวตัน สังเกตว่าเราก็ออกแรงน้อยกว่า 50 นิวตันอีกแล้ว ช่วยผ่อนแรงได้จริงๆเนาะ โอเค ก็ถือเป็นการ หมดบทแรงและการเคลื่อนที่แล้วนะครับ โอเค เราจะมาขึ้น บท 2 กันเลยอีกนิดนึง บท 2 งานพลังงาน บทนี้เราจะเริ่ม พูดถึงงานและพลังงานละ คราวนี้มันจะง่ายขึ้น พี่คิดว่าบทนี้เป็นบทที่ง่ายมากๆในกลศาสตร์เนาะ เพราะว่าปริมาณทั้งงานและพลังงานเป็นปริมาณที่เป็นสเกลาร์หมดเลย เราไม่ต้องคำนึงถึงทิศทาง แล้วก็ไม่ต้องคำนึงว่ามันเคลื่อนที่ยังไงด้วย เราจะแบบ เหตุการณ์หนึ่งไปอีกเหตุการณ์หนึ่ง ดูแค่2ช่วง เวลานั้น โอเค เรามาเริ่มที่ definition ของงานดีกว่า เรามาเริ่มว่างานคืออะไร งานนะครับ งานคือ ผลของ แรง ที่ทำให้ วัตถุ เคลื่อนที่ ผลของแรงที่ทำให้เกิดให้วัตถุเคลื่อนที่ หมายความว่าเราออกแรง ใช่ไหมอ่ะมาดูรูปนี้ เรามี ก้อนกล่องก้อนหนึ่งแล้วเราก็ออกแรงดึงปุ๊บ กล่องเคลื่อนที่จากตรงนี้ มาที่ตรงนี้ แสดงว่า เราก็ได้ทำงานให้กล่องแล้ว อือฮึ Make sense เนาะเหมือนแบบเราไปทำงานให้กล่องกล่องก็เลยเคลื่อนที่ โอเค ซึ่งสูตรของงานนะครับงานก็คือจะเป็น ขนาดของแรงคูณกับขนาดระยะเคลื่อนที่ตามแนวแรงตามแนวแรงนะขีดเส้นใต้โชะโชะ ตามแนวแรงหมายความว่า ถ้าเกิดว่า เป็นแบบนี้เนี่ยสมมติว่า ถ้าแรงเป็นแบบนี้เนี่ย เราต้อง คิดแรงที่ออกแค่แนวนี้อย่างเดียว ถ้าเกิดว่า พี่ไม่แน่ใจนะว่าพี่พับสอนมาหรือยังแต่ว่าพี่พับน่าจะ เราน่าจะแยกแรงที่ออกมาเฉียงๆแบบนี้ให้เป็น ขึ้นตรงๆกับออกข้างๆได้นึกออกไหม ใช่ ซึ่งแรงที่เราเอาจะมาใช้คิดงานนะก็คือจะเป็นแรงอันนี้แทน อันนี้ อันนี้ เอามาคิดงาน ใช่แล้ว เอาขนาดของแรงคูณกับระยะเคลื่อนที่ตามแนวแรง เพราะฉะนั้น สมมุติว่าอ่ะง่ายๆเลยเรามาหางานเราออกแรง50นิวตัน F เท่ากับ50ระยะทาง1เมตร1เมตร ก็จะได้งานออกมาเป็น50จูลหน่วยของงานเป็นจูลนะครับจูลก็คือเป็นหน่วยของพลังงานนั่นเอง ก็เสร็จแล้วอ่ะหางานได้ละ งั้นคลิปนี้พี่พอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า ในบทของงานพลังงานต่อขอบคุณครับ